เอ เจ ดี วี ดี Home Theater สบู่เบนเนต
ไม่เสียเวลาขอเปิดตัวแขกรับเชิญที่เราไม่ได้เจอกันมาสักพักหนึ่งแล้วดีกว่านะครับคุณผู้ชมประมาณเป็นเดือนด้วยกันนะครับขอต้อนรับคุณฟิล์มรัฐภูมิครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นะครับวันนี้เหลืองอ๋อยมาเลยนะครับแต่เช้าเลยนะครับ
ชุดหนังครับชุดหนัง
เออต้องขอบอกว่าหนังของคุณที่เพิ่งเข้าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่ครับเมื่อวานเลยครับ
นี่ทำทำยอดได้ดีมากพี่ปู
จริงป่ะ
ครับ
ทำยอดได้ดีมากเดี๋ยวลองเล่าให้ฟังที่คนดูแน่เนียดเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็เมื่อวานนี้เต็มแทบทุกโรงครับแล้วก็
เออหนังกับพี่พจน์อานนท์
ถูกต้องครับ
มีกี่โรง
มีมันมีอยู่โรงเดียวไงเลยเต็มโอ้ยไม่ใช่มีเยอะมีเยอะนะครับมีเยอะ
อ๋อโอเค
พูดถึงหนังเรื่องนี้หน่อยดีกว่านิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ครับผมก็รักเอาอยู่นะครับก็เป็นหนังที่เกี่ยวกับน้ำท่วมนะครับดูได้ทุกเพศทุกวัยนะครับยิ่งพวกสาวออฟฟิศนะครับดูยิ่งยิ่งดีเพราะว่าในตัวละครในเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นก็เป็นคนทำงานเหมือนกันอย่างผมเนี่ยก็เป็นนักการตลาดนะครับที่แบบว่า
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
พูดตรงๆฝีปากกล้าเลยครับต่อต่อล้อต่อเถียงกับตัวนางเอกตลอดเวลาและหนังเรื่องนี้ที่ทุกคนจะได้ก็คือว่าเป็นภาพบรรยากาศน้ำท่วมทั้งหมด
อ่า อ่า อ่า
คนจะได้ย้อนกลับไปวันๆอีกครั้งหนึ่งที่ตอนที่กรุงเทพเกิดน้ำท่วมครับ
ครับ นะคุณผู้ชมต้องจำไว้จำไว้ใส่กระบาลเลยนะครับรักเอาอยู่เป็นหนังเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมบางคนเขาไปเขานึกว่าเป็นหนังอาโทษทีนะฮะนึกว่าเป็นหนังอาออกมาผิดหวังมาก
ชื่อนะชื่ออะ
ไม่มี love scene เลยนะฮะเออเช้านี้เราขออนุญาตดูดวงให้คุณกลางรายการหน่อยดีกว่านะครับเพราะเห็นผ่านมาแล้วผ่าน
อ๋อจริงเหรอฮะโอ้ ครับ
ผ่านร้อนผ่านหนาว
ผ่าน ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเพียบเลยหลังจากผ่านคดีมากมาย
ว่าละ ว่ามีแม่หมอมานั่งประกบข้าง
ใช่
ดูโอด้วยนะคุณจะ
เอ
อ๋อ
มีโอกาสแบบนี้อีกไหมในชีวิต
อ
โอ
นี้นะครั้บ
ใช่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 
เออ
วันเดือนปีเกิดคุณทราบอยู่แล้ว
ทราบแล้ว
มาพูดกันเลยดีกว่านะครับดวงของคุณฟิล์มหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ปีนี้เคยบอกแล้วว่างานจะเด่นจำได้
ครับ
ครับ
ไหมงานจะเด่นเงินเนี่ยอาจจะไม่อยู่ก็เลยบอกเขาว่าถ้าอยากได้อะไรให้ซื้อเขาบอกเขาอยากได้บ้านบอกซื้อเลย
ครับ
คุณมีบ้านแล้วไม่ใช่เหรอ
ซื้อแล้ว
อ่า
แต่ก็ผ่อนอยู่
อ่า
อยากผ่อนไม่หมดเพราะมันแพงมาก
เออ
ครับ
ก็เนี่ยเราชอบซื้อบ้านห้าสิบล้านไงใช่ไหม
ไม่ใช่เขาอยากให้ป้าป้าหมาม้าเนี่ยมี
<laughs>
อ่า
พื้นที่ในการย้อนจุดแก่เนี่ยไปสุขสบายใช่ไหมล่ะ
ครับ แม่นมาก
อ่า
เขารักป้าป้าหมาม้ามาก
เอออันนี้รักแม่จริงนะ
อืม และใช่แล้วก็เก็บเงินไม่อยู่เพราะฉะนั้นซื้อเป็นของดีที่สุด
ครับ
เออจริงครับจริง
อ่ะเทพธิดาพยากรณ์ครับ
อืม
จับไพ่ค่ะ มือซ้าย
ซ้ายอะไรก็ได้ใช่ไหม
สามใบค่ะ
สามใบหนึ่ง สอง
สาม โอเค อ่า
อ่า
โอ้เงินมาเลยค่ะ คุณฟิล์ม จะได้เงินกับผู้หญิงนะคะ
อ่า
ฮะ
จะได้งาน
ได้เงินกับผู้หญิงหมายความว่าอะไรครับ
งานอ้าวหมายถึงว่า
ไปเกาะเขากินอย่างเงี้ยฮะ
ไม่ใช
โอ้โห่เป็นก่อเขากินหรือยังไงครับ
เขาบอกว่านะคะ
ฮะ
ผู้หญิงเนี่ยจะนำเงินนำลาภลอยมาให้จะได้สินค้า หรือว่าโฆษณากับผู้หญิง หรือถ้าเกิดว่างานจะเข้ามาติดต่อเจรจาผู้หญิงเงินเยอะแยะเลยค่ะ
อ๋อ
เออ
แล้วก็มีนะคะเงินกับ
ครับ
คนร่วมงานอายุไม่เกิน สามสิบห้า ปีจะนำลาภนำโชคมาให้ และจะมีงาน The Magician เขาเรียกว่างานเหมือนกับว่าไหวใช้ไหวพริบ
เออ
งานแปลกๆก้าวเข้ามา ปีนี้นะคะทำเงินทำทองจะกลับมารุ่งเรืองค่ะ
อ๋อ โอ้โหดีนะครับ
งานแปลกๆอะไรอะครับ
งานแปลกๆ ก็อย่างเช่นงานที่แบบไม่เคยทำมาก่อน หรือ
อ่า
บทบาทที่ไม่เคยลองมาก่อน
เออ
นี่ไง
หรือไม่
เออ
นี่ไง
น่าอาจจะช่วงนี้เขาอินอินเทรนด์ไม่ใช่เหรอไปรับ job ที่เยอรมันนี่ใช่ไหมฮะใช่ไหมต้องไปรับ job ที่เยอรมันหรือว่าไง
จริงเหรอไม่รู้เหรอ
จริงเหรอ
ตกข่าวหรือสิเสาร์ที่ที่
ไม่ใช่
พี่วูดดี้
ผ่านมา
ญี่ปุ่นเหรอ
เคยไปเหรอคะ
เขาแซวกันเล่นๆไม่จริงเหรอครับในวงการบัน่เทิง
ไม ก็ก็นี่ไงคืองานที่เขาไม่เคยทำเป็นทั้งอะไรเล่าไปเด้เป็นทั้งผู้กำกับ
อ่า เป็นอะไรบ้าง
พุ่มกับเขียนบท
นักแสดงเขียนบท
อ่าครับผม
แล้วก็อะไรอีกนะ
นักร้องนะ
ทำสารพัดเขาในเรื่อง
ครับ
และเจ้าของ
นี้เขาทำทุกอย่าง
ทัวร์ทัวร์
อ๋อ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 ใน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 เรื่องนี้แต่ในชีวิตจริงผมจะบอกนิดหนึ่งว่าทัวร์ของฟิล์มรัฐภูมิเนี่ย
เออ อ่า
อลังการมากเพราะปกติคุณเห็นทัวร์ปกติไหมที่เขาไปเที่ยวญี่ปุ่นหรือเกาหลี
อ่าอ่า
ก็ไปทัวร์ลูกเป็ดใช่ไหมฮะเดินตาม
ใช่อะไรไง
อันนี้เนี่ยต้องขอบอกคือทราบมันทราบมาดี
ครับ
ทัวร์ของเขานี่คือตามใจฉันไหนเราบอกสิว่ายังไง
ครับ ก็แบบนอนดึกตื่นสายอะไรอย่างเงี้ยครับอ่
เออนอนดึกตื่นสาย
โอ้ยทุเรศเหมือนตัวเองเป๊ะโอ้โห
า <laughs> แล้วก็แบบว่าคือว่า
ช็อปได้อย่างเดียวก็ได
ชอบอย่างเดี้ยวอะไรเงี้ยครับแล้วก็นอนดีอยู่ดีกินดีอยู่ดี
เอ อ
อ่า
อะไรเงี้ยครับ
ลูกทัวร์อยากไปไหนจัดให้นะฮะ
โอ
ใช่
อ่ะดูอีก้นิดนึงดีกว่า
ค่ะอ่ะ
เรื่องการงานของฟิล์มเนี่ยควรจะอยู่เบื้องหน้าหรืออยู่เบื้องหลังดีกว่ากันครับ
อืม
เบื้องหน้า
เออ
จริงๆแล้วอยู่เบื้องหน้า
ครับ
ครับ
เบื้องหลังอ่ะเดี๋ยวสักพักไม่เอาแล้วไปดูเด็ก
เออ เออ
อ๋อ
อันนี้มันชอบอะไรก็ได้ที่สบายสบาย
เออ
อะไรที่แบบคนจัดให้โอเค
เออ
เออ
อืมก็
นะ
นะครับ
ดีเนาะถ้างั้น
เบื้องหน้าดีกว่า
อ่า
ใช่ใช่
อ่ะสามใบค่ะ มือซ้าย
อ่าสามใบนะครับ ต้องขอบอกว่าฟิล์มก็เพิ่งผ่านพ้นปัญหาไปนะฮะ
อ่าอ่า
ค่ะ
มากมายนะฮะ
หู อันนี้นะคะน้อง
คือ
ครับ
ฟิล์ม
ครับ
ถ้าไม่กลับมาดังอีกเนี่ย มาจัดการกับหมอดูได้เลย
โอ้จริงเหรอฮะ
ได้ไพ่ดวงดาวดังเกลี้ยงเลย
ให้จูบหรือให้ถีบครับยังไงฮะ
<laughs>
ให้จูบแล้วกันนะอ่าต่อต่อ
ให้จูบแล้วกัน
อ่า
โอ้เยี่ยมเลยครับ
ก็บอกว่าดังมากเลยค่ะ อันนี้ไม่ได้เมคนะ นี่ไพ่ดวงดาวนะน้องฟิล์มเห็นไหมจับกลางรายการด้วย
อ่า โอ้โห
อ่า ได้แต่
แต่
หมอดูเตือนไว้
ครับ
เรื่องผู้หญิงมาแน่ๆ
เหรอ
ผู้หญิงสวยๆ
อีกแล้วเหรอฮะ
อีกแล้วเหรอครับ
ทุกวันนี้ผมก็หลอนแบบโอ้โห
อ๋อ จะขึ้นศาลอีกป่ะครับหรือยังไงฮะ
ก็ก็ระวังละกันจะมาออกแนวสวยเปรี้ยวเซ็กซี่คนหนึ่งสาวไฮโซคนหนึ่งแล้วรวยมากด้วย
อ่า หน้าเดียวหรือมากับลูกครับ
แหมมา
ไม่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 พี่บอกให้ปีนี้ไม่โดดเด่น
เฮ้ยเอามาเอามาเดี๋ยวนี้ป่ะ
อ่า
เอามาเดี่ยวมะหรือยังไง
อ่าไม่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 โดดเด่นไม่โดดเด่นเรื่องความรักไม่โดดเด่นปี
ไม่โดดเด่นไม่โดดเด่น
อ๋อ
นี้บ้าหาเงินอย่างเดียวจริง
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคนคนที่คนที่มานี่มาดีหรือมาร้ายครับเนี่ย
ค่ะ ก็คงมาดีแต่ระวังเป็นข่าวแล้วยังไงก็มาแน่ๆก็คือไฮโซแล้วก็แบบมีตังคนหนึ่ง
โอ๊ยแต่ถ้าเชื่อ
อ๋อ
เซ็กซี่คน
ในวงการ
พี่มา
หนึ่ง
หรือนอกวงการ
ร้าย
เออเซ็กซี่น่าจะในวงการแต่ถ้านอกวงการเนี่ยแบบว่า
ไม่ไม่ใช่หน้าใหญ่ๆใช่ไหมไม่ใช่นะเพราะตอนนี้เป็นข่าวแพนเค้กทุกวันเลยเออน่าสงสารมาก
ดูหน้าใหญ่ ไม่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 ถ้า
โอ้เราไม่ว่าเขาหน้าใหญ่กัน
เอาไม่ใช่หมายถึงว่าโทษทีหน้าหน้ากลมเอ
เขาหน้ากลมเขาหน้ากลม
อ๋อ
อหน้าอิ่มหน้าอิ่ม
แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นพี่เนี่ยขอบอกว่าร้ายไว้ก่อนให้มองร้ายไว้ก่อน
เออ
อย่าลืมประสบการณ์เอออย่าลืมประสบการณ์ที่ผ่านมามองร้ายไว้ก่อน
เราจะระวังตัวฮะ เออใช่ใช่ใช่ไม่ไหวเลย
คนที่เข้ามาเนี่ยน่าจะมีผลประโยชน์มากกว่า
อืม
นะครับเห็นว่าเป็นพยานให้กับพจน์อานนท์ในคดีอ่าหมิ่นประมาทอีกใช่ไหมฮะไม่กลัวไม่กลัวงานเข้าอีกแล้วหรือว่าไงช่วงนี้
ใช่ใช่ คือคือไม่กลัวครับเราก็ไม่พูดความจริงนะครับแล้วเราก็คือคิดว่าทำอะไรที่เป็นความถูกต้องดีที่สุด
ครับ ครับ เออนะครับ เอส เอ็ม เอส มาบอกเยอะมากว่าอยากจะดูดวงกับ
ได้
หมอดู
บอกเลย บอกว่าเดือนปีเกิดมาเดี๋ยวดูให้สดเดี๋ยวนี้ได้เลยเออ
อ่าเผอิญว่ารายการเราไม่มีโฟนอินเหมือนเคเบิลนะฮะต้องขออภัยด้วย
นั่นใช่
นี่ผมขอพูดนิดนึงมีอยู่เรื่องนึงที่เราทราบ
ว่าว่า
แต่ว่าคนในวงการไม่ค่อยรู้คือด้วยความที่ว่าเราเรารู้จักเจ้าคนนี้เนี่ย
อ่า
เราก็รู้ว่าเรื่องจริงทั้งหมดเลยมันเป็นยังไงตั้งแต่สมัยโน่นโน่นอดีต
อ่ะฮะ อ่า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 แล้ว
ที่ไปฮ่องกงกับใคร
ใช่
จนถึงปัจจุบันเรื่องขึ้นศาลเรื่องขึ้นสองศาลไม่
ฮะ เนี่ย สงสารน้องไม่ได้มีอ้าปากบอกเลย
ด้วย ด้วยความที่ว่าเรารู้หมดแต่เราไม่สามารถพูดได้ก็เลยอยากจะถามว่าดูที่เมื่อไหร่เขาจะสามารถออกมาเคลียร์ให้ประชาชนได้เข้าใจอย่างชัดเจนเพราะว่าคนนี้ยังเงียบอยู่ไง
อ่า คือเขาอะสามารถเคลียร์ได้แต่อันเนี้ยชอบแบบสร้างภาพไงกลัวไปหมดความกลัวความแบบว่ากลัว แต่เมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยแล้วทุกคนปกป้องเขาเขาจะออกมาพูด
เป๊ะ
เป๊ะไหม
คือผมแบบแต่พูดตรงๆคือว่าผมอยากพูดความจริงแต่ว่าผมกลัวสังคมไทยจะรับ
อ่า อ่า
กลัวไปหมดเนี่ย
ไม่ได้ ว่าเพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์ว่าพอพูดอะไรตรงๆออกไปเนี่ย
เออเดี๋ยวให้กำลังใจก่อน ให้กำลังใจน้อง
พอพูดอะไรตรงๆออกไปเนี่ยแล้วคนเขาเขากลับให้ร้ายกลับมาอย่างเงี้ย
กอดด้วย กอดด้วยกอดด้วยกอดด้วย
คืออย่างนี้นะผมพูดตรงๆคุณผู้ชมทางบ้านเลยเนี่ยด้วยความที่ว่าเรารู้ทุกเรื่องที่ผ่านมาตั้งแต่ห้าหกเจ็ดปีแล้ว
อ่า
แล้วเราก็มีความรู้สึกเราก็จะโทรไปว่าเขา
เออ
ทำไมมึงไม่พูดความจริงวะคนมันจะได้รู้หรือว่าเอาข้อมูลมาพูดเลยดีกว่าไม่ได้พี่ผมไม่ได้ผม
ไม่ ไม่ได้ไม่ได้
มันมีหลายๆประเด็นสังคมค่ายสังกัดเราต้องเป็นซุปเปอร์สตาร์เราก็ต้องพูดแค่นี้พอ
เออถูก เขากลัวใช่ ใช่
เฮ้ยแล้ว you จะให้แบบคนทั้งประเทศตราหน้า you ว่า you ผิดเหรอ
ใช่ อ่า
นี่ก็แบบผมผมว่าเด็กคนนี้นี่คือแบบดูดูมันทนมากเลยนะเนี่ย
โอ้น้ำตาไหลโอ้โห
ไอ้เก้ หวังว่าหวังว่า จะมีสักวันหนึ่งที่คุณเนี่ยจะออกมาพูดได้อย่างเคลียร์ชัด
ไปไปไป ไปห้องนอนไป
อ่า นั่งนั่งนั่ง
ถ้ากอดกันขนาดนี้
เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับก็จะขอให้กำลังใจเขาเยอะๆแล้วกันหนังเรื่องใหม่
ครับ
อ่า
รักเอาอยู่นี่ตั้งใจทำจริงๆกับพี่พศแบ่งกันครึ่งๆเลยป่ะ
ครับ ครึ่งครึ่งครับ
นี่เราโปรโมทได้ขนาดนี้ควรจะแบ่งให้พวกเราบ้างนะ ฮ่าฮ่าคืออะไร
ยินดีครับยินดีก็ขอให้ขอให้ถึงจริงๆขอให้ถึงยอด
อ่า
ครับ
เอาละครับแปดโมงเช้ากับอีกสามสิบเจ็ดนาทีมีอะไรทิ้งท้ายหน่อยดีกว่าสำหรับฟิล์มรัฐภูมิไหมอนาคตของเขา
อนาคตของเขาก็คืออีกหน่อยเนี่ยเออเกาะไว้ก่อน
อ่ะ
อีกหน่อยรวย
อ๋อจริงเหรอโอ
เก่งอีกหน่อยร้
ยสาธุ
เฮ้ยเอาพี่ไปเล่นหนังด้วยนะ
วยรวยมากรวยมากรวยมากแล้วก็มีชื่อเสียงมากแต่ว่า
เดี๋ยวได้เหรอ อืมโอเค
เออ
ตอนนี้ต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้ก่อน
เออ
ได้ครับได้ครับ
แล้วก็กตัญญูกับมาม่าป๊าป๊าดีมากแล้ว
แน่นอนครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมา
เนี่ยถ้าเกิดมีเงินเดี๋ยวจะเปิดโรงทานให้พี่ชายหน่อยพี่ชายเพิ่งสึกออกมาอยากเปิดโรงทาน
เหรอ
อืมนี่ยืนอยู่นะฮะ
เออ
อ้าวเปิดเลยเปิดเลย
อ่า
มีแน่นอนค่ะได้ไพ่ดาวแล้ว
นะครับ
อ๋อเหรอครับ
โอ้โห
ดีครับ
ไม่ได้เตรียมไงก็ตะกี้ก็จับก็เห็นอยู่เป็นไพ่ดวงดาว
นั่นพี่ชายเหรอ
ใช่ครับเพิ่งสึกออกมาเลย
ขอขอขอเชิญนะขอดูหน้าหน่อยครับขอเชิญอ่ะอ่ะขอต้อนรับพี่ชายมาหน่อยรายการ
เฮ้ยทำไม
ทำไมหน้ามันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะ
โอ้ทำไมหน้า
นะฮะ
ชื่ออะไรครับ
ทำไมไม่เหมือนกันนะ
เหมือนแต่แค่ผิวคล้ำผิวคล้ำ
อ่า อ๋อแต่โกนหัวไง
อ๋อ
มาใกล้ๆหน่อยครับแต่แต่ดูแต่ต้องเปรียบเทียบดูดูดูโครงหน้าก็ก็ก็ ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันพอสมควร
คนคนหนึ่งลูกป๊าป๊าคนหนึ่งลูกหมาม้าไง
อ่า
แล้วแบ่งกัน
นะฮะขอขอบพระคุณนะฮะทั้งสองท่านคุณอุมาวดีและเทพธิยา
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
พยากรณ์ และปูโลกเบี้ยมาร่วมรายการขอบคุณมากที่แวะมานะครับเอายังสิคุณอยู่ต่อ
ยังยัง
พักกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้านะครับฟิล์มจะกลับมาเปิดตัวเพื่อนซี้คนใหม่ที่เขาบอกเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานนะฮะและใครที่คิดถึงเสียงเพลงเพราะๆจากเขาเขาสัญญาแล้วครับว่าเช้าวันนี้เขาจะมาร้องสดๆให้เราฟังพักกันแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาเจอกันสองนาทีกับอีกสิบห้าวินาทีครับ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วละครับคุณผู้ชมใครต้องขอบอกนิดหนึ่งนะใครที่กำลังซื้อ iPhone โฟร์ หรือว่า iPhone โฟร์ เอส นี่ใกล้จะหมดแคมเปญนะครับซื้อ iPhone ราคาเริ่มต้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือแค่ครึ่งเดียวนะครับกันแล้วคือกติกาขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่าเพราะว่าทุกคนจะพูดถึงกันเยอะมากคุณผู้ชมจะต้องเป็นลูกค้าของ True Vision หรือว่า Ultra High Speed Internet จาก True Online นาน สิบสอง เดือนแค่นี้คุณก็จะได้สิทธิ์นะในการซื้อ iPhone ราคาเริ่มต้นแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถูกมากๆนะครับคุณผู้ชมหรือว่าถ้าอยากจะรู้ว่าตัวเองได้สิทธิ์นี้หรือเปล่าสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่ truemove h dot com slash verify แล้วก็ไปซื้อได้เลยที่ True Shop ทุกสาขานะครับมาเปิดตัวนะฮะเพื่อนซี้คนใหม่ของคุณฟิล์มรัฐภูมิกันดีกว่านะครับขอต้อนรับคุณอ้น AF แปด ครับสวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เล่นหนังด้วยกันด้วย
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันครับ
มารู้จักกันได้ยังไง
คือก็ตอนตอนที่เราไปช่วยงานน้ำท่วมด้วยกันนะครับแล้วก็สนิทกันแล้วแล้วก็เสร็จแล้วก็เลยชักชวนมาเล่นหนัง
อ่า อ่า อ่า
นะครับ แล้วก็เขาก็ตรงตาม character ที่ต้องการด้วยครับ
เดี๋ยวก่อนเพิ่งรู้ว่างานน้ำท่วมที่เราจัดกับท่านวอคุณเจอกันที่นั่น
ใช่ครับ
อ๋อแล้วตัดสายสะดือคู่นี้ด้วยอ่ะอ๋อดิซี้กันเพราะอะไรซี้กันเพราะอะไร
คือน้องน้องน่ารักครับแล้วก็เป็นคนตรงๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ครับ แล้วไม่ครบอะครับ
ครับ
อืมเป็นเพื่อนไงตอนนั้นเออเออ
เป็นเพื่อนก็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 คบกันอยู่แล้วก็พอดีชวนน้องเขาไปเล่นหนัง
ครับ
แล้วก็มาสนิทกันในกองถ่ายที่มากขึ้นกว่าเดิม
เออ
ครับ
เอาล่ะหลังจากนั้นพอพอเล่นหนังด้วยกันปุ๊บ
ครับ
ก็ซี้กันมากขึ้น
ครับ
คุณรู้ยังว่าแฟนเขาเป็นใคร
เอ้ามีเหรอ อ้าว จริงเหรอ
แล้วคุณรู้ยังว่าแฟนเขาเป็นใคร
ใคร เอ้ย ก็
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 อ่า
ยังยังไม่รู้ยังไม่รู้ครับ
อ่า นี่ต้องขอบอกนะครับว่าทั้งคู่นี้เล่นเล่นหนังเรื่องนี้ซึ่งหลายๆคนพูดถึงเยอะมากที่บอกว่าเปิดตัวไปเมื่อวัน
เมื่อวานที่เจ็ดครับเจ็ดมีนา
แล้วก็คนพูดถึงกันเยอะมากมากคือหนังมันให้ทำให้คลายเครียดด้วยใช่ไหม
ถูกต้องครับ
มันมันจะเครียดแต่มันคลายเครียดเนาะ
ใช่ครับก็คือว่าหลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าเอ้ยเครียดหรือเปล่าในตอนน้ำท่วม
ครับ
จริง ๆ แล้วเราไม่ได้เล่าบรรยากาศตอนตอนที่ทุกคนมีความทุกข์เราเอาบรรยากาศที่ทุกคนมีความสุขมาเล่ากันในตอนน้ำท่วม
ครับ อ่า
คนที่อยู่กับน้ำแบบมีสตินะครับ
นะครับ ครับเอาละครับฝากไว้หน่อยแล้วกันภาพยนตร์เรื่องรักเอาอยู่นะครับโดยฟิล์มรัฐภูมิเดี๋ยวทั้งคู่จะเล่นเพลงปิดรายการให้กับเราใช่ไหมฮะเป็นเพลงอะไรฮะ
ครับ ถูกต้องครับ เพลงชื่อว่าของขวัญครับผมว่าความหมายดีแล้วผมก็อยากมอบของขวัญที่เป็นของขวัญในความสุขชิ้นนี้เนี่ยให้กับทุกๆคนในยามเช้า
ครับ ขอให้ทุกคนในเช้านี้มีความสุขมากๆเราลาไปก่อนเอาใหม่ละเราลาไปก่อนด้วยเพลงนี้ละกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ One two three หากจะเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้โอบกอดเธอไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาวเอาใหม่ไหม
เอาได้ได้ได้ เอาใหม่
ผมเรียนเรียนโอเคโอเคโอเคไปเลย
one two one two three
หากจะเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้โอบกอดเธอไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาว หากจะเป็นท้องฟ้าฉันจะเป็นเมฆสีขาวโอบกอดเธอไม่ให้เธอเหงาและเดียวดาย หากจะเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉัน หากจะเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว จะอยู่เคียงข้างเธอไม่เธอเหน็บหนาวแม้ในคราทุกใจจะอยู่ใกล้ๆเธอ เอาหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ยังไม่จบเลย
ไปครับ